ร้าน PK หยอดเหรียญวันนี้มาส่งมอบเครื่องซักผ้าฝาหน้า เครื่องอบผ้า ตู้น้ำนะครับ ให้กับคุณลูกค้า ตึกแอคคอมหลังมอธรรมศาสตร์ รังสิต นะครับ สั่งทั้งหมดตึกละ 12 เครื่องนะครับ ก็จะมีตู้น้ำยา นะครับ ตู้น้ำยา นะครับ แล้วก็มีเครื่องอบผ้า แล้วก็มีเครื่องซักผ้าฝาหน้าอีก 9 ตัวนะครับ มีตู้น้ำ นะครับ ตู้น้ำก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับ ก็บอกว่าเครื่องกดน้ำพร้อมใช้ค่ะโอ้แสดงว่า เยี่ยมนะครับ ที่เข้ามานะครับตอนนี้ คุณลูกค้ากำลังซักใช้งานอยู่ ที่ตรงนี้เดินมาดู ตอนนี้ก็คือกำลังทำการซักอยู่นะครับ ทั้งหมดก็ตัวนี้ก็ซักผ้ายังอยู่ในตัวถังอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าบอกว่า happy เลย ตัวนี้ก็ซักอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังจะติดตั้ง อีก 3 เครื่องวันนี้ นะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใด มีความต้องการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญก็ติดต่อมาที่ PK หยอดเหรียญ 087-613-6479 จะซื้อเครื่องใหม่ หรือว่าต้องการให้เราไปซ่อม ติดต่อมาได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ